สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีไหม วันนี้ มีความรู้สึกว่า ร้อน ก็เลยเดินเข้าสวน เพื่อที่จะดูความเขียวทำให้มันคลายร้อนลงนะ อยู่ใต้ร่มไม้ต้นทำเสา แล้วก็อยู่ริมน้ำ ก็รู้สึกดี ดีขึ้นนะ อยู่กับธรรมชาตินี่มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง เราปล่อยวางสิ่งที่มันยุ่งเหยิงไว้นอกบ้าน พอเข้าบ้านเข้าสวน มันก็ทำให้สบายใจนะ เนี่ย ฉันก็ชอบแนวนี้แหละ แนวธรรมชาตินะ มันไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แต่ว่าทำให้ชีวิตมันคลื่นสมองเนี่ย มันสงบลงนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก พอคิดมากแล้วปวดหัว ติ๊บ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 ตรงนี้ ข้างๆตรงนี้ เครียดนะ เนี่ยอายุรุ่นเราเนี่ยเราต้องอย่าคิดมากแล้ว ปล่อยใจให้เป็นธรรมชาติ ถ้าเครียดก็หาทางผ่อนคลาย เข้าหาธรรมชาติดีกว่า ดีกว่าจริงๆ ดีกว่าอะไรทั้งหมดสำหรับเราอะนะ แต่คนอื่นไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ มันก็มีเทคนิคของแต่ละคนไป สำหรับเราก็ ก็ชอบแนวธรรมชาตินะ หวังว่าหลายๆคนก็ชอบแนวเดียวกับเรานะ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรมากมาย เราทำคลิปเนี่ย เราก็มีความสุขแบบนี้ ก็ไม่ได้หวังหารายได้อะไรหรอก หลายคนก็อาจจะมีรายได้จากการทำคลิปทำอะไร แต่ แต่ฉันเนี่ยไม่หรอก ฉันทำเพื่อความสุข ในช่วงท้ายๆของชีวิตคนเรามีชีวิตกี่วันเราก็ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจจริงๆ อาจจะอยู่สักปีสองปีสามปี แล้วแต่คนรักษาสุขภาพดีก็มันก็ดี ดูแลสุขภาพดีก็อยู่อยู่ได้นาน แต่ถ้าดูแลสุขภาพไม่ถึง ก็อาจจะไม่ถึงไหนนะ อาจจะไม่ถึงหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะ ก็อย่าไปเครียดนะ ทำตัวให้สบายๆบ้าง หน้าที่ก็คือหน้าที่ ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง มันต้องแยกแยะกันบ้าง ไม่ใช่ว่า เหมารวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครียดสมอง นะคะ ต้องให้สมองได้พักผ่อน ให้ร่างกายได้พักผ่อนบ้าง สงสารเขาเถอะ ร่างกายเราเนี่ย เราต้องสงสารเขาบ้าง เราอย่าไปทำร้ายเขา นะ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปเก็บพริก เก็บดีปลีนะ ได้ข่าวว่าดีปลีมันสุกงอมแล้ว ทิ้งไว้ห้าวันไม่ได้เข้ามาดูเลย มันสุกแล้ว ก็เลยว่า เก็บ เพื่อเอาไปทำน้ำ น้ำชุบ หรือว่า แกง นะ ไม่ต้องซื้อ ตอนนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด ไม่ต้องซื้อเนาะ อืม เออ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะ จะเดินไปตรงนู้นว่าพริก เป็นยังไงบ้าง มันหล่นหมดแล้วหรือยังนะ ห้าวันที่ทิ้งไปไม่ได้เข้ามาดูเลย ระหว่างทาง ที่จะไปถึงต้นพริกต้นดีปลีนะ นี่ เรามาเจอหน่อไม้ เราจะเก็บหน่อไม้ก่อน แล้วค่อยไปเก็บต้นดีปลี นะ เนี่ย มีอยู่หน่อนึง แล้วก็มีพวก แหนง วันนี้ว่าจะเอาไปแกงเลียง นะ มีน้ำใบย่านางอยู่ เดี๋ยวเราไปต้มกับใบย่านาง น้ำใบย่านางเสร็จแล้วเราก็จะแกงเลียง หน่อไม้ น่าจะอร่อยนะ อากาศแบบนี้ต้องกินแกงเลียง เดี๋ยวจะไปหาผักอื่นเพิ่ม เพื่อให้มีผักหลากหลาย อืม เข้าท่า เข้าท่า วันนี้ไม่ ไม่อดแล้ว แกงเลียงหน่อไม้ แล้วก็ทำน้ำชุบ ไม่เผ็ด จุ่ม แล้วก็กินข้าว โอ้ แล้วก็มีปลาทอดสักอย่างหนึ่ง ปลาทอดไว้แล้ว นี่ จะไปแกงเลียง เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าแกงเลียงของเราจะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวขอตัว ทำภารกิจตัดหน่อไม้ แล้วก็ไปเก็บพริก นะคะ อืม เนี่ย หน่อกำลังดีเนี่ย ไม่แก่ จนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไป อืม ชัดเจน เรียบร้อย ได้มาแล้ว นี่คือหน่อไม้หนึ่งหน่อแล้วก็ที่เหลือ ประมาณยี่สิบกว่า ก็จะเป็นแหนงของต้นไผ่ที่เราตัด หน่อมันแล้วก็มันก็จะเหลือตอ มันก็จะมีแหนงเกิดขึ้น นะเห็นไหม นั่นแหละอยู่ตามแหนง แล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย นี่คือแหนงของต้นไผ่ เมนูที่อร่อยที่สุดของแหนงก็คือว่าปอกเปลือกแล้วก็ทุบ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  แล้วก็เอาไปต้ม กับ ยอดใบย่านาง นะคะ เทน้ำทิ้ง เนี่ย เพื่ออะไรล่ะ เพื่อ ลด ความอันตราย ของกรดยูริกที่อยู่ในหน่อไผ่หรือว่าแขนงไผ่เนี่ยมันมีกรดยูริก ทำให้ปวดข้อคนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยหมอเขาห้ามนะเขาไม่ให้กิน เขาว่ามันจะแสลง เจ็บข้อโรคเกาต์ต่างๆนานา แต่ข้อดีของหน่อไม้หรือแหนงไผ่เนี่ย มันก็จะทำให้พวก อะไรเขาเรียกว่ามีเส้นใย แต่กินใน ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรมันก็ไม่อันตรายนะ เนี่ย มันมีใยอาหารทำให้เราอะขับถ่ายสะดวก แต่ใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับ อืม ถึงแล้วต้น ดีปลีของเรานี่เห็นไหม สุกเต็มต้นหมดเลย ถ้าเก็บนี่ น่าจะได้ราวๆสัก ครึ่งโลแล้วนะ ได้แหละครึ่งโล เพราะประมาณนี้ก็ ไม่ถึงโลหรอก เพราะว่ามีแค่สามต้น แต่มันก็สุกงอมหมดแล้ว เออ ไม่เข้ามาดูห้าวัน สุกเต็มต้นหมดแล้ว เดี๋ยวจะเก็บ ไปใส่ตู้เย็นไว้ อืม ดูต้นสิ ต้นของ ดีปลีเรานี่ นี่ต้นใหญ่มากเลย แก่แล้ว แสดงถึงความมีอายุเยอะ อืม อืม สูงกว่าคนอีก สูง <laughs> เนี่ย เขาบอกว่าคนสมัยก่อนเขาบอกว่า <laughs> ต่อไปเนี่ยคนเราเนี่ย จะสอยต้น ดีปลีลูกเขือกินแล้ว ว่าคนเนี่ยจะรูปร่างเล็กลง นะ ต้นมะเขือต้นดีปลีเนี่ย จะสูงใหญ่กว่าคน เออ มันจริงว่ะ <laughs> ตอนนี้ต้นเขือต้น ดีปลีก็ สูงกว่าคนจริงๆ เออ คนโบราณนี่ก็พูดไว้ถูกเนาะ นะ ทำนายอะไรมักจะแม่นนะคนโบราณนี่นะ เก่งจริงเนาะ เออ ไม่แน่ คนเรา รูปร่าง รูปร่างเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไป นะ สมัยก่อน มนุษย์โบราณนี่สูงสองเมตรกว่าเนาะ ปัจจุบันนี้ ตัวเล็กกระจิตริดก็มี นะไม่ถึง ไม่ถึง เม็ดก็มีนะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ สารพิษตัวไหนทำให้มนุษย์เนี่ย กลายร่างกลายพันธุ์ ให้เป็นคนที่เล็กลงนะ รูปร่างต่ำแคระแกร็นนะ นั่นแหละ เรื่องการกินก็น่าจะใช่นะเกี่ยวข้องด้วยสิ่งแวดล้อมก็น่าจะใช่นี่นี่นี่ว่าไปตามเรื่องตามราวคิดเองนะ ไม่ได้อ้างหลักวิชาการอะไร คิดไปหนุกๆนะอย่าไปเครียด อืม เครียดอีก <laughs> อย่าเครียดคิดหนุกๆนะ เอาละ เดี๋ยว เก็บพริกละ เก็บลูกดีปลีละ มันเรียกหลายชื่อนะไม่ว่าจะเป็นพริก ดีปลีลูกเผ็ด อะไรก็ว่ากันไปแต่มันก็เผ็ดเหมือนกันนั่นแหละ เผ็ดวี่เลย นะ <laughs> ไว้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า